มาทุกคนค่ะใครนะที่กำลังชื่นชอบหรือกำลังมองหานะ นี่เลย Mazda สองนะ Mazda สองค่ะทุกคนค่ะคันนี้นะเป็น Mazda สอง สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลย สีแดงแดงแรงแรงแบบนี้ต้องมากับโปรแรงแรงแซงทางโค้งค่ะ เพราะว่าคันนี้นะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ย้ำว่าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์แล้ววันนี้เนเน่มาแจกโปรโมชั่นให้ค่ะ ตลอดปี หกห้า ค่ะ ลูกค้าขาคันนี้นะคันนี้ย้ำว่าคันนี้นะ จากเดิมผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะจากเดิมผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท วันนี้เราไม่ต้องผ่อนแพงขนาดนั้นค่ะ เพราะวันนี้เราผ่อนกันแค่ แค่นี่ เดี๋ยวเอาให้ดูเลยคำนวณมาแล้ว ให้ลูกค้าเห็นไปเลย หกพันสามร้อย นี่ จาก แปดพันห้าร้อย เหลือ หกพันสามร้อย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครชอบสีแดงๆแรงฤทธิ์แบบนี้นะคะ ต้องรีบจัดรีบจองเลยค่ะ รีบโทรมาหาเนเน่เลยเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะจ๊ะ ให้ดูความสวยความงามกันเลยค่ะ เป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ และกระจังหน้าของ Mazda นะ สวยอยู่แล้วทุกคน เอาจริงๆ เหมือนแบรนด์ high-end แบรนด์หนึ่งแต่ขอไม่พูดชื่อแล้วกัน คันนี้นะคะ กระจังหน้านะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะจ๊ะ และให้ดูที่ตาไฟทุกคน ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์รมดำมาให้แล้วเรียบร้อย และถ้าดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือไฟ daylight เวลาสตาร์ทรถนะจะเห็นได้เลยว่าเขาเป็นสีขาวอย่างนี้ เหมือนตาผู้สาวกำลังร้องไห้ตาแบบใสๆแป๋วๆเลยนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วอยู่ที่ด้านล่างนะคะ และมาดูกันที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะแม็กนะคะเป็นอลลอยจาก Mazda เลยนะ เป็นแม็กอลลอยจาก Mazda เลยนะคะยางเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นค่ะยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นนะคะ และนู่นค่ะ เมื่อคุณมองเข้าไปที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ นี่เน่ๆให้ดูเอาแบบใกล้ๆเลยดีกว่านะคะ กระจกมองข้างนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีตัดสีดำแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ เห็นอะไรไหมขีดเล็ก ๆ ตรงนี้นะคะ คือไฟเลี้ยวที่ซ่อนอยู่ทุกคน คือไฟเลี้ยวที่ซ่อนอยู่ นี่ประมาณนิ้วดึงได้เห็นไหม ประมาณนิ้วหนึ่งได้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เวลาเวลาเปิดไฟเลี้ยวนี่เห็นชัดมากนะ คันนี้นะคะ ถ้าใครจองรถกับเนเน่นะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลย และที่สำคัญคันนี้นะคะ น้องมีคิ้วมาให้แล้ว มีคิ้วมาให้แล้วจาก Mazda นะจ๊ะอ่ะให้ดูด้านหลังค่ะ เดินมาสีแดงคันนี้เห็นริ้วรอยอะไรไหม ไม่เห็นเลยถูกไหม เพราะว่ารถร้านเรานะสวยทุกคันค่ะทุกคน ด้านหลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้แล้วนะคะ อยู่ที่ด้านบนนะคะ ตาไฟด้านหลังคือสวยมาก มีที่ปัดน้ำฝนให้นะคะ อยู่ด้านหลังตรงนี้ มานี่ก่อนอย่าเพิ่งไป ขอโชว์ก่อน ขอเปิดโชว์ที่เก็บของด้านหลังก่อนค่ะ นี่เลยที่เก็บของด้านหลังนะ คือเยอะมากกว้างมากนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวนี้ให้ดูว่าด้านล่างเขาให้อะไรมา นี่เลย นี่เลย ด้านล่างคันนี้นะคะ ให้ยางอะไหล่มาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ชุดการเปลี่ยนยางนะคะ คันนี้ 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 ย้ำโปรโมชั่นกันอีกรอบหนึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนตลอดปี หกห้า ค่ะ ลูกค้าขาตลอดปี หกห้า คันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์และผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ จากปกตินะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเลยนะ มาจ้ะให้ดูข้างในนะคะ ให้ดูภายในกันเลยคันนี้นั่งได้สบายมาก และจะบอกว่าชอบออปชันข้างในมากค่ะ ชอบออปชันข้างในมากคันนี้นะ ภูมิใจนำเสนอสุดๆ ภูมิใจนำเสนอสุดๆ กับราคา สี่แสนสามหมื่น จะได้อะไรคุ้มขนาดนั้นทุกคน จะได้อะไรคุ้มขนาดนั้น ให้ดูพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ แล้วคุณดูคอนโซลหน้าของเขาสิ ดูแอร์สิ มันเลิศนะคะ มันเหมือนรถยุโรปเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะหน้าจอค่ะ หน้าจอเลิศมาก แล้วเวลาขับรถน้องจะมีตัวเนี้ย หนูไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะ เวลาเราขับรถอะเวลาเราเร่งคันเร่งอะมันจะเห็นเป็นเลขไมล์ที่เวลาเราเหยียบปุ๊บขึ้นเลย นี่ เดี๋ยวสตาร์ทก็ขึ้นทุกคนนี่จะโชว์ให้ดู เขาต้องเหยียบบ่เหยียบติ นี่ ปุ่ม push start นะคะ กุญแจ smart keyless เห็นไหมแค่สตาร์ทมันกระเด้งขึ้นมาแล้วทุกคน อย่างจ้าบะครับน้องๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดนะ ต้องคันนี้เลย ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่น บาท ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่น บาท ได้คันนี้คุ้มมากๆ อีหยัง อ๋อลืม ขออีกเทียนึง อยากขายจัดโชว์ออปชั่นเพิ่ม คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ที่ที่ หกหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ หกหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เอ้ยแอร์เย็นว่ะ แอร์เย็นเนาะ บ่อยากลงเลยอ่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องค่ะทุกคน ไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องค่ะ คันนี้นะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม แล้วจะบอกว่าเห็นไหมฝาครอบดีๆเนาะเขาทำมาดีๆเนาะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มคุ้มนะคะ คุ้มคุ้ม เพราะว่าอะไร รอยมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดเลยเนี่ย เนี่ย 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 ดูสิ ยังอยู่ครบเลยนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ของเหลวก็ภายในเครื่องก็เปลี่ยนให้เป็นอย่างดีนะคะ ใครไม่อยากพลาดนะ Mazda สอง คันนี้นะคะ รีบโทรหาเนเน่เลย โทรหาเนเน่ได้เลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอจากลูกค้าจ๋าเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอ รีบโทรมานะคะ รอรับสายอยู่จากคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้น คันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้น ย้ำราคากันอีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนสามหมื่น บาทค่ะ คันนี้ราคา สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ จัดโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เลยนานถึง สิบสอง เดือนนะ หรือเอาง่ายๆว่าตลอดปี หกห้า นะคะ คันนี้ผ่อนแค่แค่ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้น หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครไม่อยากพลาด รีบหยิบโทรศัพท์โทรหาเนเน่เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆ รถดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้าน รถมือสอง รถสวยๆ แบบนี้นะคะ ต้องนึกถึงเนเน่จากสมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ